Part A check. สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะพานิสิตทบทวนเนื้อหาบทที่ 4 Challenges เรื่อง Past Simple Tense ค่ะ Past Simple Tense นะคะ เป็น tense ที่พูดถึงการกระทำที่เสร็จสิ้นหรือจบลงไปแล้ว รวมทั้งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ โครงสร้างของ past simple tense นะคะก็คือ subject ตามด้วย verb ช่องที่ 2 ค่ะ และ verb ช่องที่ 2 หรือกริยาช่องที่ 2 นี้ แบ่งออกเป็น 2 แบบได้แก่ 1. Regular verbs หรือว่ากริยาปกติค่ะ และ 2 นะคะ irregular verb หรือกริยาที่ไม่ปกติค่ะ ในวันนี้อาจารย์จะเน้นการใช้ regular verbs ใน past simple tense กันค่ะ ซึ่ง regular verbs นะคะก็คือคำกริยาปกติ ที่เมื่อทำให้เป็นคำกริยาในอดีต สามารถเติม ed ลงท้ายได้เลย อาจารย์จะพานิสิตทบทวนหลักการเติม ed หลังคำกริยาสำหรับ regular verbs กันค่ะในวันนี้ วิธีเปลี่ยนคำกริยาปกติให้เป็น past tense ด้วยการเติม ed ซึ่งมีหลักการง่ายๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ หลักข้อที่ 1 นะคะคำกริยาปกติทั่วๆไป เมื่อต้องการให้เป็นกริยาช่องที่ 2 หรือกริยาในอดีตนะคะ ให้นิสิตเติม ed ไปได้เลยค่ะ อาจารย์นะคะมีคำศัพท์มาให้ค่ะคำศัพท์คำแรกนะคะ คือคำว่า wait คำที่ 2 ค่ะ คือคำว่า start คำที่ 3 ค่ะ คือคำว่า watch คำที่ 4 นะคะคำว่า climb และคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่า listen อาจารย์ต้องการทำให้กลุ่มคำเหล่านี้ค่ะนะคะ เป็นคำกริยาในช่องที่ 2 ค่ะ ดังนั้นนะคะ อาจารย์ก็เติม ed ไปได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็น waited started watched climbed แล้วก็ listened นะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูกฎข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 ค่ะ อาจารย์มีตัวอย่างมาให้ค่ะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e ให้เราเติม d ได้เลยค่ะ เช่นนะคะ อาจารย์มีคำว่า live มาให้ค่ะ อาจารย์มีคำว่า hope มาให้ค่ะ และอาจารย์มีคำว่า bake มาให้ค่ะ อาจารย์ต้องการทำให้อยู่ในรูปของกริยาในอดีตค่ะ ดังนั้นอาจารย์ก็เติม d ไปได้เลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะคำเหล่านี้มันลงท้ายด้วย e ค่ะ ดังนั้นเราทำให้อยู่ในรูปของอดีตนะคะ โดยการเติม d ได้เลย ก็จะกลายเป็น lived hoped แล้วก็ baked นะคะ ต่อไปค่ะ กฎข้อที่ 3 ค่ะคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y ค่ะ และหน้า y เป็นสระนะคะ a e i o u นะคะ ให้นิสิตเติม ed ได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ เช่น อาจารย์มีคำว่า play มาให้นิสิต อาจารย์มีคำว่า stay ค่ะ และอาจารย์มีคำว่า enjoy ค่ะ นะคะนิสิตสังเกตนะคะว่าหน้า y ค่ะเป็นสระค่ะ ดังนั้นนะคะ การที่เราจะทำให้คำเหล่านี้กลายเป็นในช่องอดีตนะคะ ในอดีตนั้น นิสิตก็เติม ed ไปได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็น played stayed แล้วก็ enjoyed ค่ะนิสิตนะคะ เติม ed ไปได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ กฎข้อที่ 4 นะคะ คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเขากลับกลายเป็นว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y ค่ะ และหน้า y เป็นพยัญชนะค่ะ ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนแล้วค่อยเติม ed ค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อาจารย์มีคำว่า climb มาให้ อาจารย์มีคำว่า try ค่ะ อาจารย์มีคำว่า carry นะคะ และอาจารย์มีคำว่า study นิสิตสังเกตนะคะว่าหน้า y ค่ะ เป็นพยัญชนะ ดังนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะทำให้เขากลายเป็นคำกริยาในอดีตนะคะ นิสิตจะต้องมีการเปลี่ยน y ก่อนค่ะนะคะ ก็เปลี่ยน y นะคะเป็น i แล้วก็เติม ed ค่ะนะคะอย่างเช่นคำว่า climb ค่ะ ก็กลายเป็น climbed นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า try นะคะก็จะกลายเป็น tried นะคะ ต่อไปค่ะคำว่า carry นะคะก็จะกลายเป็น carried และสุดท้ายค่ะคำว่า study นะคะเราขอเปลี่ยนก่อนเนาะ เปลี่ยน y เป็น i ค่ะ แล้วก็เติม ed ในที่นี้นะคะจะเป็น studied นะคะ ต่อไปค่ะ กฎข้อสุดท้ายที่อาจารย์นำมาให้ดูในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ เมื่อไรก็ตามที่นิสิตไปเจอคำกริยาที่มีหนึ่งพยางค์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า mop นะคะคำว่า bake นะคะคำว่า fit คำว่า jog แบบนี้นะคะและนะคะเขาประกอบไปด้วยพยัญชนะหนึ่งตัวค่ะนะคะ และสระหนึ่งตัวนะคะ และนะคะมีตัวสะกดหนึ่งตัวค่ะขออนุญาตเปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เมื่อไรก็ตามที่ไปเจอคำลักษณะแบบนี้นะคะ มีหนึ่งพยางค์ประกอบไปด้วยพยัญชนะหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีตัวสระหนึ่งตัว และมีตัวสะกดหนึ่งตัวนะคะ นิสิตจะต้องมีการ double ตัวสะกดก่อนค่ะ แล้วค่อยเติม ed นะคะ หนูจะต้องมีการ double ตัวสะกดก่อนแล้วค่อยเติม ed ค่ะ มันก็จะกลายเป็นจาก mop เฉยๆ ก็จะกลายเป็น mopped bake ก็จะกลายเป็น baked fit ก็จะกลายเป็น fitted แล้วก็ jog นะคะ ก็จะกลายเป็น jogged นะคะ แต่ทีนี้ค่ะมีข้อน่าสังเกตอยู่นะคะ เมื่อไรก็ตามที่นิสิตนะคะ ไปเจอคำว่า stop คำว่า plan นะคะ แล้วก็คำว่า grab นะคะนิสิตสังเกตไหมคะว่าลักษณะของการเติม ed ในข้อที่ 5 นี้เขาบอกมาอย่างนี้ค่ะว่า เมื่อใดก็ตามที่ไปเจอคำมีหนึ่งพยางค์และประกอบไปด้วยพยัญชนะ 1 ตัวนะคะนิสิตตัวสะกด 1 ตัว แล้วก็ตัวสระ 1 ตัว นิสิตจะต้องมีการ double ตัวสะกดก่อนถูกไหมคะ ในที่นี้ค่ะคำว่า stop plan แล้วก็ grab นะคะคำที่อาจารย์วงกลมนี้นะคะเขาเรียกว่าเสียง blend ค่ะนิสิตหรือว่าเสียงควบนะคะเขาเป็นเสียงควบกล้ำนะคะ ในภาษาอังกฤษดังนั้นเขาก็นับค่ะว่าเป็น1นะคะ เป็นเสียงหนึ่งพยางค์หรือเป็นตัวพยัญชนะ 1 ตัว ดังนั้นค่ะ ก่อนที่นิสิตจะเติม ed ไปนั้น นิสิตจะต้องมีการ double ตัวสะกดก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเติม ed ต่อท้ายไปค่ะ เห็นไหมมันก็จะกลายเป็น stopped หรือไม่ก็ plan นะคะ มันก็จะกลายเป็นนี่เลยค่ะนะคะ planned แล้วก็ grab นะคะนิสิตก็จะกลายเป็น grabbed เหมือนกันนะคะเติมตัว b ลงไปค่ะ ก็เป็น ed นะคะดังนั้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 7 คำนี้ค่ะ เป็นกฎการใช้ข้อเดียวกัน ก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราไปเจอคำภาษาอังกฤษนะคะ 1 พยางค์นะคะ มีพยางค์เดียวประกอบไปด้วยพยัญชนะ 1 ตัวนะคะ แล้วก็มีสระ 1 ตัวนะคะ ตัวสะกดอีก 1 ตัว ให้นิสิต double ตัวสะกดหรือเพิ่มตัวสะกดเข้าไปก่อน 1 ตัว แล้วเราค่ะค่อยเติม ed นะคะ
เนื้อหาของบทเรียนที่ 4 ยังมีให้นิสิตได้ติดตามต่อในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Part A check.